มีแจ่วปลาแดก ปลาสับ มะม่วงมันก็ส้มเหมือนกัน มะม่วงเนาะ เมื่อเพิ่นกินคือบ่ส้มหั่น แต่ส้มแต่ก็แซ่บ มันกรอบ แซ่บพี่น้องเอ้ย มะม่วงน้อยบ้านเฮา กินอะไรก็แซ่บ หอมชิวๆ เลย บรรยากาศบ้านเฮา มีความสุขหลาย สิรวยส่ำใดก็ต้องมาอยู่บ้านเฮาคือเก่า สิจนส่ำใดก็ต้องมาอยู่บ้านเฮาคือเก่า พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานก็สู้ๆ ฟ้าวเก็บฟ้าวกำแล้วฟ้าวมาสร้างอยู่บ้านเฮาเด้อ แซ่บ สาวอีสานเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม ฮัก FC ทุกๆ ท่านจ้า ก็เลย จากที่เมื่อยมาแต่แหย่ไข่มดแดงก็มานั่งพักฮ่มกระบกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นฮูกะปูก็ขุดกะปูซะก่อน พาหมากกระบกกิน นั่งเซาเมื่อยก่อนเด้อ พากันเมื่อยเหรอ เมื่อยใส่ก็นั่งพักนะ โอ้ มันเลิกอยู่เด้นี่
กินเลยบ่แกะ
เออ
กิน อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
แกะแบบนี้ กินในดินนี่แหละ เอา
มันจะแซ่บเนาะ
แซ่บ เอา กินแบบธรรมชาติ
ก็กินมันนี่แหล้ว กินมาแต่ปู่ย่าตายาย กินแบบนี้แล้ว เคยกินแบบนี้ บัดเห็นมันหล่นแล้วก็กินอีกคือเก่า ก็แซ่บคือเก่า โอ้ มดส้มกัด
นี่ดิ นี่ดิ อันขาว
อยู่นำแม่นายพ่อนายก็ทำกินแบบนี้ตะกี้ เพิ่นหันตายปะหมดแล้ว ได้แต่คิดฮอด
อ้าว
ตัวหอย
เอากระต้ามาเก็บเธอเบื้องตีนนี่ออก เก็บหอยเซอร์นี่ โพ่น
อันนี้ก็พอได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ย
หอย
หอยเยอะ
เออหอย
มีแต่หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆ
นี่เอาใส่กระตา
อยู่นครพนมบ่อึดแนวกินจูบจ้า
ใส่ โอ้อยู่นี่ก็มีเอาใส่ เออใส่นู่นใส่ตะกร้านู่น
เอาเลือกกินอยากได้หยังมาเอามีหลายอย่างนี่เอาใส่ตะกร้าโอ้นี่
เอานี่หน่วยหนึ่ง เก็บใส่เก็บใส่เอามีดควัดเอาก็ได้ พูนตั้งหลายหน่วยพูน สองสามสี่เอาไปใส่
ดินแห้งยามแล้งมันจะอยู่แบบนี้แหละ
มันมีหมด
ดินแห้งยามแล้งเวลาคั่วแล้วมันก็สิบ่ได้เลิกดอกมันอยู่ในดิน
แค่นิ้วมือเดียว
อยู่แค่เลิกแค่นิ้วเดียว เขี่ยตามหากไม้
ข้อมือเดียวขั้วตามห้า
ตามห้วยนานี่แหละ หอยจุบ้านเฮา
มันมีหมดนี่เลาะห้องไปนี่
หอยยามแล้งนี่มันอ้วนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหอยงมอยู่ในน้ำนี่หอยงมน้ำบ่อ้วนปานใด หอยเข้าเบ้าหอยจำศีลนี่มันอ้วนยามนี่
หอยเข้าเบ้า หอยคมมาเข้าเบ้า มันเคยเอาอยู่เฉยนี่
มันอยู่ในหากไม้นี่เนาะ หาหอย หาหอยเข้าไงเข้าเบ้า เออหอยเข้าเบ้า เอาไปแกง แกงสดน้ำฮ้อนๆเออแกงใส่ผักอีเลิศ
มันมีอยู่เป็นหนุ่มอยู่
เออ <laughs> อีเลิศ เออหันจะหน่อยมันสิถึงมือแล้วหันจะจกมา
บ่มี นี่เด้หอยเบ้าหอยเบ้า
ก็เลย
มันเน่า
เออเสียมสิซับคนมื้อนี้เลยเด้อ เออเสียมสิซับคนละมื้อนี้เด้อ มองมีมองบ่มี เสียมเอามาอันเดียว
ก็เลย เป็นอยู่บ่ ไข่ปลาย เป็นอยู่ของบุหลายไข่ปลาย หมดแล้วไปแย่หางพุ่นบัด โอ้ยจะแม่นเอาลงยาก คว่ำแล้วเนาะ ประเทศไทยเอ้ย เออ กินยากกินสาแท้ได้ไข่มดแดงนี่ ถึงเจ็บถึงแสบ พี่มาเอาหังพี่บัดนี่ ใหญ่อยู่ได้หังนี่ เออ เป็นเหรอ คนแย่ก่อนแล้วบ่น่ะ ไปเบิ่งหังพี่อีกก่อน สูงแท้ เอาหังต่ำก่อน โอ้ย หนามเล็บแมวนี่ โอ้ จกๆ ผู้ ผู้ มีหังนี่ บ่ได้ ได้หังมดแดง เอ็ดแฮงแล้วเหี่ยซ้ำ เออ ต้องค่อยเอ็ด เอ็ดแฮงก็แตกอีก ค่อยตบลง ผู้บ่อดอีหลีแล้วบ่ได้แหละ มันครบ เจ็บ ต้องทนเจ็บจั่งได้ ใครบ่ทนเจ็บเลยบ่ได้ หมดแล้วบัดนี้ เอาใจ มันจั่งบ่ตาย แม่มันจั่งบ่ดับ ได้กินหลายเทื่อ เออ มีแต่ไข่ปลาย บ่มีไข่ใหญ่ ยังบ่พบหม่องไข่ใหญ่เด้ ไข่ปลาย เมื่อทอดใส่ไข่ เออ แม่มันออก ให้มันไปไข่ต่อ
เอาผักกะเดาไปกินกับลาบ ได้มะม่วงน้อยแน่ ได้มะทันน้อยแน่ พาเลาะโคกเลาะป่ามานี่ โอ้ หอยอีกเด้ออ้าย เอา หอยก็มี สามอย่าง เอา นี่ สิกินหยังก็เลือกเอาโลดมื้อนี้ อาหารแม่สาวอีสานเพิ่นก็ไปต่อ ไปแหย่ไข่มดแดง สิแกงหอยเบาหรือสิกินอันผักสะเดาก็มีมื้อนี้ หลายอย่าง เอามีดมาปาดกินก่อนนะ เว้าแล้วก็ได้ ปาดกินกับแจ่วบองกันเด้อ ปอกมะม่วงน้อยกินกับแจ่วบอง ยามนี้ยามมะม่วงน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ยามนี้ ตามฤดูกาล แนวกินบ้านเฮาหากินตามฤดูกาลจ้า มะม่วงน้อยกรอบๆ ซีมเบิ่งจักคำก่อนเด้อ กินหลายคือเพิ่นบ่ได้ดอก สาวอีสานส้มก็คือส้ม หวานก็คือหวาน กินแล้วเฮ็ดคือบ่ส้มนี่กินบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มีแจ่วปลาแดก ปลาร้าสับ มะม่วงมันก็ส้มเหมือนกัน มะม่วงเนาะ เมื่อเพิ่นกินคือบ่ส้มหั่น แต่ส้มแต่ก็แซ่บ มันกรอบ มันกรอบ มันส้ม ส่วงเลยบัดนี้ ง่วงนอน หันเด้อ หม่องเจ้าเคยเอาหั่น นั่งท่าเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดง กินมะม่วงท่า มันกรอบน่ะ
คุยคำใหญ่ๆ เด้อ
คุยคำธรรมดานี่ล่ะ คำใหญ่หลายมันจะกลืนบ่ลง ปวดกะ แซ่บพี่น้องเอ้ย มะม่วงน้อยบ้านเฮา กินแนวใดก็แซ่บ หอมชิวๆ เลยบรรยากาศบ้านเฮา มีความสุขหลาย สิรวยส่ำใดก็ต้องมาอยู่บ้านเฮาคือเก่า สิจนส่ำใดก็ต้องมาอยู่บ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานก็สู้ๆ ฟ้าวเก็บฟ้าวกำแล้วฟ้าวมาสร้างอยู่บ้านเฮาเด้อ แซ่บ สาวอีสานเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม ฮัก FC ทุกๆ ท่านจ้า
เอาคมๆ
มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอีสานแหน่เด้อ อย่าสู่แอบเบิ่งซื่อๆ เบิ่งแล้วก็กดไลค์ก็ได้ดอก จะได้ฮู้
คอมเมนต์นะ
คอมเมนต์มานำก็ดี เดี๋ยวสาวอีสานตอบกลับทุกๆ ท่านเลย เข้ามาคุยกับสาวอีสานได้ สาวอีสานบ่แม่นคนใจร้ายจ้า เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ คุยกันได้ เขียนข้อความมาก็ได้จ้า คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อ มาหมดหน่วยหนึ่งเลยบัด มันส้มเลยแต่มันแซ่บ สาวอีสานบ่ได้แต่งภาพ แต่งเรื่องแต่งบรรยายหยังเด้อ นั่งกินตามความเป็นจริง เอาแบบง่ายๆ ฟรีสไตล์
มีจักหน่อยบ่
พอ หน่วยเดียว กินหลายบ่ได้ มันเจ็บท้อง ไปกินผู้เดียวหน่อย 10 หน่วยมันก็เป็นแนวอื่นน่ะเนาะ พอแล้ว กินซ้ำแซ่บ กินซ้ำจวด มีหมากทันอีกนี่ ใส่ซีหมากกะทันก่อน หมากกะทันก็มี แต่มันก็หน่วยน้อย มันบ่คือใหญ่คืออยู่ในเมืองกรุง เคยกินอยู่กรุงเทพฯ หน่วยใหญ่ส่ำกำปั้นพู้นแหล้ว อยู่บ้านนอกเฮาส่ำนิ้วโป้นี่ล่ะ นี่ล่ะหมากกะทันบ้านนอก หมากกะทันอีสาน มันก็หอมแซ่บต่างกันนะ
คุไว้ข้างหน้า คุม่วง คุม่วงไว้ข้างหน้า
มันกรอบดีว่ะ มันสดยามนี่ FC ทุกๆ ท่าน เข้ามาเบิ่งเพจสาวอีสาน อาจสิว่าสาวอีสานเป็นจั่งซี้ แต่ว่าสไตล์ไผสไตล์มันเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ กะปูอยู่นะหั่น นะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
บาย
ไปขุดกะปูต่อก่อน เวียกหลาย แนวกินหลาย
รอชมคลิปหน้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา กีบละคำ คำละกีบโลด